โอเคครับมาละมาเข้าสู่เกมแล้ว ปกติเนี่ยทางด้านทีมซ้ายมือเนี่ยจะเสียเปรียบสักเล็กน้อยนะเพราะว่าตัวสเปกเตอร์เนี่ยตัวผมนะครับจะอยู่ทางด้านทีมซ้ายมือนะ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับซ้ายมือชนะทุกตาเลยนะเออนะมาดูกันว่าตานี้นะครับซ้ายมือจะชนะอีกหรือเปล่านะฮะ ก็มาดูกันมามารถถังที่ใช้ครับซ้ายมือและขวามือนะค่อนข้างจะ balance กันนะเพราะว่ามีอาร์ตี้อย่างสองคันนะแต่คันอื่นไม่ balance เลยครับเออถ้าเกิดนับ tier รวมจากสายตาทีมขวามือได้เปรียบอย่างอย่างได้ชัดครับนะซ้ายมือมี tier สอง tier ห้า tier ห้า tier ห้ามี tier หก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 แล้วก็ tier เจ็ดสองคันส่วนขวามือครับโอ้โหอะไรกันเนี่ยฮะ tier เจ็ดมาห้าคันครับแล้วก็ tier ห้า tier สี่ tier สามนะไอ้ tier สามไม่มีนะตามนั้นแหละนะมาแผนที่นี้ครับแผนที่ที่ชื่อว่า รางรถไฟนะ มามามาเฮิร์ตเฮิร์ตเฮิร์ตเนี่ยเนี่ยอันนี้เฮิร์ต นี่ครับไมสไตล์เพิ่งถอยรถถังใหม่ครับมาทิด้านะฮะมาทิด้าสี่รถถังนี้รถถัง medium นะครับของทางด้านของโซเวียตนั่นเองรถถังพรีเมียมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย โกนะครับคันนี้ โอ้แล้วมาถึงครับแอนิมาโดนทันทีเลยโดนใครยิงไปเนี่ยโดนอ่ารถอะไรเนี่ยคุณไตคิลเลอร์นะรถคันนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะแพนเทอร์นะเออเก็บไปเลยแล้วใช้รถเหมือนกันนะครับคุณอ่านารุตนะครับกับทางด้านของไตคิลเลอร์เก็บไปอย่างละหนึ่งศพโอ้โหเงือบอย่างไวนะครับ แล้วนี่ครับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ครับรถถังหนักของประเทศฝรั่งเศสนะครับเล่นโดยคุณอานิรุตเตันนะถ้าจำไม่ผิดคนอานิรุตเตันเนี่ยอันดับหนึ่งนะมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนครับโอ้แล้วอยู่ซ้ายมือนะมีแววสี่แต้มครับซ้ายมือนะ โอ้โห บอกได้เลยว่ามีแววสี่แต้มครับนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทีมซ้ายมือไปแล้วห้าคันครับขวามือยังอยู่ครบนะโอ้โห นะเราจะไม่พยายามไปแคปทางด้านของตัวอาร์ตี้โอ้แล้วตอนนี้ครับทียี่สิบเก้ามาแล้วคุณปัญญาสี่แปดเก้าคุณปัญญาสี่แปดเก้าเรามาไถมาตอนนี้อานิรุตตันครับคนที่อันดับหนึ่งไปแล้วครับไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือสองคนเหลือทาชิบะนะกับศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยครับโอ้โหเรียกได้ว่าอันนี้ทีมซ้ายมือลำบากแล้วนะจ๊ะ อย่างเงือบครับ อูแล้วเนี่ยทาชิบะนะไปแล้วเหลือคันเดียวเหลือคันเดียวครับจะเป็น perfect game เลยหรือเปล่าครับนะเพราะทีมขวามือเนี่ยยังไม่เสียเลยสักคันครับ นะ ยังไงครับโอ้โหนะขอให้เธอไปดีขอให้มีความสุขขอให้เธอหมดทุกข์เสียที รถถังบินได้เลยนะอยากเห็นรถถังไทยบินได้นะอันนี้ไม่ใช่วงของพี่ตูนบอดี้สแลมนะใช่ปะอยากเห็นคนไทยบินได้ ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ เบนซินเบนเอ่อบันไซบันไซเหรอผมก็เบนซินครับบันไซนะ มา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  ที่หนึ่งอ่ะคุณนิสกาบอกอะไรนะที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สองแล้วก็บินนะครับขอแสดงความดีใจกับทางด้านทีมขวามือด้วยนะแทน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 เก็บไปครับห้าแต้มนะมา ก็ มาถึงช่วงเวลาลุ้นระทึกครับนะฮะ โอเค โอเค ตามนั้น <laughs> โอเคนะ โอ้ยยังไม่ทันจะทำอะไรเลยก็บอกหวยออกกันแล้วนะ เอาแล้วครับเวลาลุ้นระทึกอ่ะเวลาเวลาระทึกนะ